ทิปพาไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องทิปพาไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเดี๋ยวพี่เราจะบวชเราก็เลยได้ทำสังฆทานเอง
เริ่ม
น้องเริ่มนะคะ เตรียมงานนะคะ นี่คือเตรียมงานมาหลายวันแล้ว นี่มาดูอะไรนะเขาเรียกอะไร เงินนะคะ สวยปะ
ที่โปรยทาน
ที่โปรยทานนะคะเยอะมากทุกคน เตรียมการ
ยมมันยาเลยยมโมโนจุยนี่เฮ้ย
ก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูวันถัดไปค่ะทุกคน ธรรมดา โยนี่เนาะนี่ เธอโอ้ยแกหาทัศได้นี่ย้อยเอา
ต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ต้มมัด
ภาษาเขมรแกหาทัศได้นะย้อย
ซ้อม
ซ้อม นี่เป็นช่วงเย็นนะคะ น้องๆก็จะมาซักผ้าแล้วไฟก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่ หันไปเจอรูปโจ๊กก็ไม่ได้ว่า ซักผ้าแล้ว เดี๋ยวเราติดตามชมค่ะ วันนี้เป็นเดย์ที่งานบวชแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ทำไมบอกตาฉันแน่นมากเลย คนก็จะเยอะมากนะคะ
แม่เมียนก้นปรอกันลอปิงคลูนบ้านกืดการบูอ้อยโกนโกนปรอสันลันคันแม่ แม่เรือบไง โมอยู่เจริญชนามเจริญเค โกนปรอคันแม่บ้านบูสร้างคุณมานาย แม่เคยบางปนจับโกนก็สั่ง ตือพเนคันแม่เวียสรัง โกนเพราะแม่บ้านอาศัย แม่โชเจียโกนเพราะบ้านบูอ้อยมนายแม่อ้อเคยโกนบ้านไงบูสองกุนมนายไงล่ะ โกนบ้านบูแม่อาลังสระตือพเนบางปนกีอากีเสร เฮาปลึงกีเสรกีโฮ แม่บ้านสดับ กีเฮาปลึมเปลียโกนโม ตือพเนคันแม่เวียโฮ เจงโมเพราะแม่อาคลัง ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវេលាល្អ ឃើញកូនម៉ែស្លីឈុតស ល្អជាងพระเอกក្នុងหนัง ថ្ងៃនេះថ្ងៃបុណ្យ បួសកូនម៉ែអយ៉ាងខ្លាំង ក្រមុំកំទិនសន្លឹង ស័ក្តិសិនស្រឹមសូសែនអ
กำลังเตรียมการ กำลังเตรียมการ
នឹងដល់ពេលចេញហើយ ខ្ញុំបាទឲ្យកូននាគធ្វើពិធីចេញសមាមេព្រះធរណី បាទ បើមិនចុះក៏
สาวแหล่บ้านนา ในงานผ้าป่า
ปัญจมารี